คุณผู้ชมคะการดำเนินธุรกิจของบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ตามแนวทางพลังแห่งความร่วมมือเพื่อมุ่งสู่การเป็นสังคมที่ดีอย่างยั่งยืนเนี่ยนะคะ นอกจากการพัฒนาสินค้าและบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าแล้ว ความจริงใจความโปร่งใสและตรวจสอบได้ในการทำธุรกิจ คืออีกหนึ่งแนวทางที่ OR ให้ความสำคัญมาโดยตลอดค่ะ โดย OR มุ่งดำเนินธุรกิจด้วยความเป็นธรรมและโปร่งใสทุกขั้นตอน เพื่อให้ลูกค้าและคู่ค้าของ OR ได้มีความเชื่อมั่นในทุกกระบวนการทำงานค่ะ ซึ่งความไว้วางใจของลูกค้าและคู่ค้าที่มีให้กับ OR เนี่ยนะคะ จะมีส่วนช่วยในการดำเนินธุรกิจเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืนค่ะ